อี พี นี้สำคัญมากต่อคนไทยทั้งประเทศ ย้อนกลับไปประมาณช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ในยุคนั้นจะมีพวกคหบดีนะครับกับกรรมกร ทีนี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะเรียกคนตรงกลางว่าอะไร เขาก็เลยเรียกว่า middle class หรือว่าชนชั้นกลางครับ สังเกตไหมว่ายุคนี้เราจะมีการดีเบตหรือพูดถึงเรื่องนี้มากเลยว่าบ้านเนี่ยซื้อหรือเช่าดี คุณไปถามยุคคุณปู่คุณย่า ไม่มีหรอกนะพูดเรื่องนี้ ทุกคนทันทีเลยว่าซื้อย่อมดีกว่า บ้านสมัยนั้นทำงานกันผู้ชายคนเดียวซื้อบ้านได้ มาวันนี้พ่อทำงานแม่ทำงานสองสามงานด้วยซื้อบ้านไม่ได้ จริงๆคุณจนกว่าทางทฤษฎีถึงห้าเท่านะครับ ย้อนไปประมาณสักหกสิบปีก่อน ไทยเกาหลีใต้ สิงคโปร์ ไต้หวัน เหล่านี้เนี่ยเมื่อก่อนนะเคยเป็นรายได้น้อยเหมือนกันกับไทยเลย แล้วไทยรวยกว่าด้วยซ้ำเมื่อหกสิบปีก่อน ไม่มีประเทศไหนในโลกใบนี้ รัฐประหารเยอะแล้วเจริญ เขาบอกว่ารัฐประหารเนี่ยลด จี ดี พี มากถึง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถ้าเห็นคนรวยขยับ เดี๋ยวฉันก็จะได้ขยับเหมือนกัน แต่ถ้าคนรวยขยับอย่างเดียว แล้วคนชั้นกลางที่เหลือไม่ขยับเลย แต่เห็นตลอดเวลาเลยว่านี่มันโกงนี่มันอะไรอย่างนี้หน่อยครับ สุดท้ายจะเปลี่ยนเป็นการประท้วงและความโกลาหล ซึ่งเราเคยเห็นมาแล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นในเนปาล มันไม่ใช่เพิ่งเกิดสั่งสมมานาน การโกงคอร์รัปชัน มีแต่คนรวยได้ดี ชีวิตฉันไม่ไปไหนเลย อย่าคิดว่าเมืองไทยไม่เกิดนะครับ มีอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าคนส่วนมากเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำว่ากับดักรายได้ปานกลางสวัสดีครับ นี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินทั้งสนุกแล้วก็มีสาระครับ ต้องบอกว่า อี พี นี้สำคัญมากต่อคนไทยทั้งประเทศ แนะนำว่ากดเซฟไว้ได้เลย เพราะ อี พี นี้จะว่าด้วยเรื่อง หรือชนชั้นกลางจะล่มสลาย ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าไม่ต้องเชื่อนะ ฟังจนจบแล้วก็พิจารณานะครับ อี พี นี้เนี่ยผมจะพูดถึงว่าชนชั้นกลางเนี่ยเขาเริ่มต้นใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วต้องมีรายได้เท่าไหร่ล่ะถึงเรียกว่าชนชั้นกลางอะไรทำให้ชนชั้นกลางตอนนี้ค่อยๆหดหายไปนะครับ หรือว่าล่มสลายจริงไหมนะครับ พร้อมสถิติน่าสนใจ แล้วก็นอกนั้นคือ แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริง คุณมีทางรอดอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ย้อนกลับไปประมาณช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ตอนนั้นก็มีใช้ชนชั้นกลางแล้วนะครับ เอาไว้เรียกใครรู้ป่ะ ในยุคนั้นจะมีพวกคหบดีนะครับ กับกรรมกร ทีนี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะเรียกคนตรงกลางว่าอะไร เขาก็เลยเรียกว่า middle class หรือว่าชนชั้นกลางครับ ถ้าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยมาเรียงเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดแบบนี้นะครับ ชนชั้นล่างนี่จะมีประมาณสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนชั้นกลางประมาณอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีชนชั้นบนอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ไอ้ความหมายที่ว่าไอ้ชนชั้นกลางนี่มันค่อยๆหดตัวลงเป็นยังไง คืออย่างนี้ครับ สามเหลี่ยมนี้มีการขยับตลอดเวลา บางคนชนชั้นล่างขยับขึ้นก็มีนะครับ แต่ว่าขยับขึ้นน่ะน้อยเท่านั้นเองส่วนมากขยับลง ต้องบอกว่าชนชั้นกลางในไทยเนี่ยมันมีหลายแหล่งข้อมูลมากที่ไม่ค่อยตรงกัน ถ้าเราเริ่มที่สภาพัฒน์ก่อน สภาพัฒน์เนี่ยเขาแบ่งเป็นสามกลุ่มก็คือมีชนชั้นล่างคือน้อยกว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ชนชั้นกลางคือรายได้ตั้งแต่ ห้าหมื่น และไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน ใครเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไป จะเรียกว่าชนชั้นบน เห็นไหมมีล่างกลางบน โอเค ตอนนี้อยู่ตรงไหนกันครับ ทีนี้ ที ดี ไอ ก็แบ่งสามกลุ่มเหมือนกัน แต่ว่าตัวเลขต่างกัน ถ้าน้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน เรียกว่า ชนชั้นล่าง นะครับ สองหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ต่อเดือนเป็นชนชั้นกลาง และ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเนี่ยเรียกว่าชนชั้นบน อี พี นี้นะเพื่อให้เข้าใจง่าย ผมขอใช้เลขของสภาพัฒน์ละกัน เพราะมันกลมๆนะครับ ผมขอจิ้มชนชั้นกลางมาหนึ่งคนแล้วกันในประเทศไทย สมมติว่าคนนี้ชื่อคุณเพชรแล้วกันนะครับ คุณเพชรเนี่ยรายได้ ห้าหมื่น ต่อเดือน ปีหนึ่งเขาได้ หกแสน ต่อปีนะครับ เทียบกับคนที่รวยที่สุดในประเทศไทย ณ วันไทยทำคือคุณเฉลิมอยุธยา ความมั่งคั่งของเขาคือ net worth ก็คือ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทครับ ผมจะมาเปรียบเทียบสองคนนี้นะ โอเค สมมติว่าคุณเพชรเนี่ย net worth ของคุณเพชรเนี่ย สมมติว่า หกแสนแล้วกัน เท่ากับข้าวหนึ่งเม็ด ให้ทายว่าคุณเฉลิมอยุธยาเนี่ยใช้ข้าวกี่เม็ด ให้ทายให้ได้ สองจุดสี่ ล้านเม็ด มันเท่ากับประมาณนะครับ ข้าว ห้ากิโลประมาณ สิบ กระสอบครับ ถ้าเปรียบเป็นเงินบ้างนะครับ สมมติว่าใช้แบงค์ร้อยนี้แล้วกันเนาะ คุณเพชรเนี่ยจะมีแบงค์ร้อย หกพัน ใบ แบงค์ร้อย หกพัน ใบเนี่ย ประมาณ เก้าร้อย เมตรครับ ทีนี้ถ้าเป็นของคุณเฉลิมอยุธยาเนี่ยจะใช้แบงค์ร้อยทั้งหมด หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านล้านใบครับ มันเยอะแค่ไหน เท่ากับโลกไปดวงจันทร์ หกรอบ เท่ากับบินกรุงเทพนิวยอร์กไปกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งครับ จะเห็นได้ว่าชนชั้นกลางกับคนที่รวยที่สุดนั้นต่างกันมากนะครับ มาดูผลว่าแล้วอะไรล่ะทำให้ชนชั้นกลางเนี่ยโดนบีบแล้วก็แย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ เริ่มต้นที่ข้อแรกครับก็คือการพิมพ์เงินเงินเฟ้อแล้วก็ค่าครองชีพครับ ทั้งโลกใบนี้เนี่ยมีข้อตกลงเหมือนเหมือนกันว่า เงินเฟ้อที่กำลังดีคืออยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ไอเดียนี้มาเริ่มต้นจากนักเศรษฐศาสตร์ที่นิวซีแลนด์ แล้ว ประเทศอื่นก็เอามาใช้ว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในกำลังดีคือมันทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยเติบโตขึ้นเงินเดือนมากขึ้น ต้องบอกว่า ค่า ซี พี ไอ เนี่ยมันมันมีความเรียกว่าเชื่อไม่ค่อยได้ตรงไหนหรือเปล่าครับ ข้อแรกเลยคือว่าเช่นราคาไก่แพงเขาเปลี่ยนไปใช้หมูแทน หรือว่าเวลามือถือเราเนี่ยซึ่งมันแพงขึ้นทุกปีเลยใช่ไหมครับ แต่เขาบอกว่าเนี่ยกล้องคุณดีขึ้นนะ ถือว่าไม่แพงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเงินเฟ้อดูไม่ค่อยเยอะ แต่ชีวิตจริงดูเยอะไหม รู้สึกไหมว่ามันเยอะมันแพงขึ้นนะครับ อยากให้คุณโฟกัสที่ค่าครองชีพมากกว่าครับ และไม่เกี่ยวกับพิมพ์เงินยังไง ต้องบอกอย่างนี้ว่าเรามีโลกสองใบ โลกก่อนปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง และหลัง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง Gold Standard คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะพิมพ์เงินได้เราต้องมีทองคำมาค้ำ นะครับขุดทองได้เท่าไหร่ค่อยพิมพ์ได้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันจะมี limit ตลอดเวลาเช่นมีทองหนึ่งล้านพิมพ์เงินได้หนึ่งล้านบาทแต่หลังจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันออกมาประกาศว่าเราหย่าร้างแล้วนะคือเราแยกทางกันแล้วระหว่างทองกับเงินนะ จากนี้ไปไม่ต้องมีทองมา back แล้วนะคือ ให้เชื่อใจประเทศฉันหลังจากนั้นมาก็พิมพ์เงินกันเรียกว่าเบิกบานพิมพ์เงินกันแบบว่ากันใหญ่เลยนะครับเหตุผลที่ต้องพิมพ์เงินเป็นเพราะว่ารายได้ของแต่ละประเทศไม่เคยพอรายจ่ายเลยก็เลยต้องกู้กู้ก็คือออกพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็พิมพ์เงินนี่คือชาร์ตเงินเฟ้อ จะเห็นว่าก่อน หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เงินเฟ้อไม่ไปไหนเลยค่อนข้างจะทรงตัว แต่พอหลัง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จะเห็นว่าเงินเฟ้อพุ่งขึ้นอย่างมากนะครับเหตุผลก็เพราะว่าเราหลุดออกจากมาตรฐานทองคำนั่นเอง Gold Standard ทีนี้แล้วมันเกี่ยวกับคุณยังไงย้อนไป หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ใช่ไหมครับมันเป็นช่วงต้นของการพิมพ์เงิน ก็เลยทำให้ผลเนี่ยกระทบน้อยกว่า แต่ทุกอย่างในโลกนี้มันเป็น compound effect มันเป็นทบต้นครับ เวลายิ่งผ่านไปยิ่งผ่านไปเงินยิ่งเฟ้อมากขึ้นผ่านมาห้าสิบปีของมันแพงขึ้นนึกออกไหมครับ ถ้ามาเปรียบอย่างนี้มันคล้ายๆสึนามิ สึนามิมันทำลายล้างคนตายมากมายใช่ไหมครับแต่รู้ไหมครับว่าสึนามิมันเริ่มต้นจากคลื่นเล็กๆใต้น้ำนิดเดียวเองนะครับ ผมว่าเรื่องหนึ่งที่ทำให้คุณเห็นภาพมากๆเลย สังเกตไหมว่ายุคนี้เราจะมีการดีเบตหรือพูดถึงเรื่องนี้มากเลยว่าบ้านเนี่ยซื้อหรือเช่าดีใช่ไหมครับ คุณไปถามยุคคุณปู่คุณย่า ไม่มีหรอกนะพูดเรื่องนี้ทุกคนทันทีเลยว่าซื้อย่อมดีกว่าบ้านสมัยนั้นทำงานกันผู้ชายคนเดียวซื้อบ้านได้ เวลาผ่านมาผ่านมาคุณพ่อทำงานคุณแม่ทำงานซื้อบ้านได้ มาวันนี้พ่อทำงานแม่ทำงานสองสามงานด้วยซื้อบ้านไม่ได้ แล้วนึกภาพสิว่าผ่านไปอีกยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบปี รุ่นลูกรุ่นหลานเป็นไงหนักกว่านี้เห็นภาพไหมครับคือผมอยากจะเอาเนี่ยเป็นข้อหนึ่งเลยให้เข้าใจว่าต้นตอที่มันหนักหน่วงมากๆกับชนชั้นกลางคือเรื่องนี้ทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้างั้นถ้าเงินเฟ้อไม่ใช่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะพี่พอมันเท่าไหร่ ผมแนะนำว่าคุณไป survey แบบนี้ได้คุณลองไปเช็คได้ราคาบ้าน ค่ารักษาพยาบาล ค่าเล่าเรียนลูก การเดินทางอาหารเอาง่ายๆสักห้าอย่างเนี่ยคุณลองไปเช็คย้อนหลังสักสิบปีแล้วคุณจะได้รู้ว่าตกลงมันโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ส่วนตัวผมคิดว่าประมาณสัก เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าคุณไปเช็คข้อมูลจากทางแบงก์ชาติมันอาจจะโตเพียงแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ผมให้ ChatGPT เนี่ยทำเป็นกราฟให้ดูว่า สองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปสามสิบปีมันเป็นยังไงเนาะสีเหลืองเนี่ยคือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เห็นไหมครับผ่านไปไม่เยอะ สีแดงคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับมันยกกำลังไปเรื่อยเห็นไหมครับ พอเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ ทีนี้ต้องบอกว่าถ้าบางคนเชื่อว่าสอง แต่จริงๆมันเป็นสิบจริงๆคุณจนกว่าทางทฤษฎีถึงห้าเท่านะครับเริ่มเห็นไหมครับว่าการที่คุณไปอยู่ตรงต้น กับตรงปลายของการพิมพ์เงินไม่เหมือนกัน ต่อมาข้อสองเทคโนโลยีทำลายล้างครับ ทุกครั้งที่มันมีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้น คนจะตกงานเสมอครับ สมัยผมไปธนาคารเด็กๆ ธนาคารใหญ่มาก สาขาใหญ่มาก มีช่องเพียบเลยแล้วคนต่อคิวด้วยนะ แบบไม่ทันอะทำงานไม่ทันทุกวันนี้ไปธนาคารไปครับ อาจจะเหลือแบบสองสามช่อง คนก็น้อยใช่ไหมครับ เพราะทุกอย่างทำผ่านแอปพลิเคชันได้ใช่ไหมครับ ทีนี้ลองคิดภาพตามผมนะ แล้วธนาคารมันลดขนาดลง สมมติว่าจากเดิมใช้ ยี่สิบ คน ตอนนี้ใช้เหลือ สิบ คน คำถามคือไล่สิบ คนที่ตกงานไปเนี่ยไปไหน สิบ คนนี้ก็ต้องไปแข่งกับเรียกว่าตลาดแรงงานที่มีอยู่ปัจจุบันใช่ไหมครับ ไม่ใช่ทุกคนหางานใหม่ได้ บางคนต้องไปรับงานที่เงินเดือนน้อยกว่าเดิม ก็เลยทำให้เขารายได้น้อยลง เขาก็เลยตกชั้น เห็นภาพไหมครับ มีบางคนนะครับที่ออกไปทำธุรกิจแล้วดีขึ้นเป็นชนชั้นบนก็มีนะ แต่มันต้องยอมรับว่ามันมีน้อยกว่า แต่ประเด็นคือนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราดันสร้างเทคโนโลยีที่ฉลาดกว่าเราขึ้นมาแล้ว ก็คือ เอ ไอ ไม่รู้จริงๆว่าอีก สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีอย่างนี้จะเป็นยังไง แต่ผมบอกได้แค่นี้ว่าองค์กรจะค่อย lay off ค่อยๆ ลดขนาดคนลง ตอนนี้ธนาคารทำแล้วใช่ไหมครับ เช่น บางธนาคารให้ early retire ได้ บางธนาคาร ซี อี โอ ออกมาพูดเองเลยว่าอนาคตธนาคารจะเล็กลง ให้เตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ ข้อนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ชนชั้นกลางเนี่ยเหนื่อยแล้วก็กระทบมากครับ ต่อมาข้อสามคือโลกาภิวัตน์แล้วก็ระบบทุนนิยมครับ เริ่มต้นกันที่ทุนนิยมก่อนครับ เวลาพูดคำว่าทุนนิยมเนี่ย คนส่วนมากมักจะเข้าใจคำนี้ในเชิงลบนะ มันเป็นแบบการเอาเปรียบกัน มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดี จริงๆต้องบอกว่าทุนนิยมมันจริงๆมันแค่นี้เลยคือ free market ครับ การแข่งขันเสรีครับ ตัวอย่างเช่น ผมจะทำร้านอาหาร คนอื่นก็ทำได้ ผมจะให้คนมากินมีสถานเดียวเลย คือต้องทำให้ดี ทำให้อร่อย คุณภาพดี บริการดี ราคาไม่แพงเกินไปจริงไหมครับ ไม่มีเหล่านี้คนก็ไม่ทานจริงไหมคำถามคือทั้งร้อยคนจะสำเร็จทุกคนได้ไหมครับ ไม่ได้จริงไหมอาจจะสำเร็จสักยี่สิบล้าน อีกแปดสิบล้านก็เจ๊งไป พอเจ๊งปุ๊บเงินเก็บหมดไปเขาก็ตกชั้น จากชนชั้นกลางลงมาชนชั้นล่างนึกออกไหมครับอ่านี่คือผลพวงของทุนนิยม ทุนนิยมทำให้เราได้ของดีจริงๆ แต่ไม่ใช่ทุกคนสำเร็จได้ และนั่นเป็นข้อเสียอันหนึ่งของทุนนิยม อีกอันหนึ่งคือ globalization ครับ โลกาภิวัตน์ มันมีผลยังไง โลกาภิวัตน์มันคือทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนไหวเงินกับคนได้อย่างเสรีครับ แล้วธรรมชาติเงินมันต้องวิ่งหาสิ่งที่มันดีที่สุด ดีสุด ถูกสุด มันก็เลยทำให้มีคนต้องได้รับผลพวงนั้น เช่นประเทศไทยเมื่อก่อนเป็นแหล่งผลิตหลายหลายอย่างใช่ไหมครับ พอมันมีที่ใหม่ถูกกว่าดีกว่า เช่นเวียดนาม กัมพูชา ลาว พม่า จีน อินเดีย ย้ายไป ปิดโรงงานไป คนตกงานเหมือนเดิมอีกแล้ว ตกชั้นอีกแล้ว เห็นไหมครับ มีอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าคนส่วนมากเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำว่ากับดักรายได้ปานกลาง จริงๆกับดักรายได้ปานกลางคืออย่างนี้ครับ ภาวะของประเทศที่เคยเป็นประเทศรายได้น้อย และสามารถทำให้ตัวเองโตเป็นรายได้ปานกลางได้แล้ว แต่ขาดความสามารถในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นขาดนวัตกรรม เรื่องของการเมือง เรื่องของคน เรื่องของค่าแรง เรื่องของค่าครองชีพทำให้เราไม่สามารถหลุดออกจากกลางไปสูงได้ครับ นั่นคือกับดักรายได้ปานกลางและไทยติดตรงนี้ครับ ในขณะที่ถ้าย้อนไปประมาณสัก หกสิบ ปีก่อน ไทยเกาหลีใต้ สิงคโปร์ ไต้หวัน เหล่านี้เนี่ยเมื่อก่อนนะเคยเป็นรายได้น้อยเหมือนกันกับไทยเลย แล้วไทยรวยกว่าด้วยซ้ำเมื่อ หกสิบ ปีก่อน แต่ประเทศที่พูดมาทั้งหมดเนี้ยหลุดออกตรงกลางไปแล้ว เขาเคยขึ้นมากลางแล้วคือขึ้นไปรวย แต่เราเนี่ยขึ้นมากลางแล้วก็อยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งมันก็เป็นผลอีกอันนึงว่าทำไมทำให้ชนชั้นกลางบ้านเราเหนื่อยกว่าชนชั้นกลางบ้านอื่นครับ มาต่อที่ข้อสี่ครับคือสังคมสูงวัยว่าทุกคนรู้ดีแหละว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นสังคมสูงวัยนะแต่แค่ไม่เข้าใจจริงว่ามัน impact เรายังไง ในปีนี้นะคนไทยเนี่ยที่เป็นคน หกสิบ ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณนะครับ สิบสามจุดหก ล้านคนประมาณที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณไม่กี่ปีเนี้ยปี สองพันสามสิบสาม นะประเทศไทยจะกลายเป็น Super Age Society ครับเราจะมีผู้สูงวัยถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เด็กอายุน้อยกว่า สิบห้า ปีลงมานะครับจะมีเพียงแค่ เก้าจุดห้า ล้านคนเท่านั้นเอง อัตราการเกิดของไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปด คนต่อปี ซึ่งน้อยกว่าค่าเฉลี่ยโลกที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนวัยทำงานก็คือ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีเนี่ยจะหดตัวครับ จาก สี่สิบสาม ล้านคนจะเหลือเพียงแค่ สี่สิบ ล้านคน กลับมาที่คุณเพชรคนเดิมนะโอเค คุณเพชรเงินเดือน ห้าหมื่น ใช่ไหมพ่อแม่สองลูกสองโอเคไหม มีบ้านยัง รถมีไหมคิดว่า ห้าหมื่น พอไหม ต่อไปคือโครงสร้างภาษีที่เอื้อคนรวยครับ ทุกประเทศในโลกใบนี้นะ มีโครงสร้างภาษีที่มีความคล้ายกัน คือค่อนข้างจะให้แรงจูงใจกับคนรวยครับทำไมก็คือว่า เขาต้องการจะให้คน เป็นนักธุรกิจครับ เพราะเขาเชื่อว่านักธุรกิจเนี่ยเป็นคนสร้างงานสร้างคน เช่นทำบริษัท ก็จะจ้างคน ซึ่งจ้างคนเนี่ยมันดีต่อประเทศชาติใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าคนชั้นกลางเนี่ยมักจะจ่ายภาษีมากกว่า คนรวย ตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณทำงานประจำ คุณเงิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน หกแสน ต่อปี รายได้ของคุณใช่ไหมคุณจะจ่ายภาษีเป็นอัตราก้าวหน้าใช่ไหมจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเป็น ห้า ไปเป็น สิบ ขึ้นไปใช่ไหมยิ่งแปลว่ายิ่งเงินเดือนคุณมาก คุณยิ่งจ่ายภาษีมาก ได้เงินมาปุ๊บหักภาษีทันทีด้วยนะ เหลือแล้วค่อยได้จ่ายใช่ไหมครับ ขณะที่คนรวยคือได้มาก่อนไปหาค่าใช้จ่ายก่อน กำไรเท่าไหร่ ค่อยจ่ายภาษีใช่ไหมครับยังไม่รวมว่าคนรวยรายได้ของเขามักจะไม่ค่อยมาจากเรื่องของเงินเดือน ภาษาอังกฤษว่า earn income อาจจะมาจากพวก capital gain เช่นขายหุ้นไม่เสียภาษี ได้ปันผลเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าจ่ายน้อยกว่า ยังไม่รวมว่าคนรวยก็มีความสามารถในการที่จะไปจ้างมืออาชีพมาช่วยดูแลเงินของเขาด้วย ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันเป็นทั้งโลกนะครับ แต่ว่าข้อต่อไปเนี่ยเราเป็นที่ประเทศไทยประเทศเดียวครับพิเศษครับเลยหนักหนากว่าคนอื่นครับก็คือเรื่องของการเมืองแล้วก็รัฐประหารครับ อย่างที่คนทราบดีว่าการเมืองไทย มันเป็นลุ่มลุ่มดอนๆแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ และเราเป็นประเทศที่เรียกว่ามีรัฐประหารแถวหน้าของโลก ไม่มีประเทศไหนในโลกใบนี้ รัฐประหารเยอะแล้วเจริญ นี่คือรายชื่อประเทศที่ทำรัฐประหาร มากที่สุดในโลก top ห้า โอเคไหมครับ บูกินาฟาโซ เฮติ ซีเรีย โบลิเวีย ไทยแลนด์ จะสังเกตว่าไม่มีประเทศไหนเลย เป็นประเทศแถวหน้าของโลก เห็นด้วยไหมครับ แล้วต้องบอกแบบนี้ด้วยนะครับว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึก มันเป็นงานวิจัยที่มีคนวิจัยด้วยนะครับเรื่องนี้นะ ชื่อว่า Political Stability and Economic Prosperity are Coups Bad for Growth เขาบอกว่ารัฐประหารเนี่ย ลด จี ดี พี มากถึง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ทีนี้มาดู จี ดี พี ย้อนหลังของประเทศไทย คุณจะเห็นว่าไม่ไปไหนเลยใช่ไหมครับนอกจากนั้นนะเขาบอกว่า ห้า ปีหลังจากการมีรัฐประหาร รายได้ต่อหัวต่อคนเนี่ยจะลดลงถึงประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับประเทศที่ไม่มีครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าแล้วมันเกี่ยวกับชนชั้นกลางยังไงพี่พอ มันเกี่ยวอย่างนี้ครับเขาบอกคนรวยเนี่ยคือมีทรัพย์สิน บางทีมีทรัพย์สินอยู่ต่างประเทศได้ซ้ำไป เลยไม่มีผล คนจน จนเกินไปกู้ไม่ได้อยู่แล้วตั้งแต่ต้น ชนชั้นกลางแบบเราๆเนี่ยแหละครับ คือมีภาระกู้บ้าน กู้รถ พอมีรัฐประหารปุ๊บเศรษฐกิจมันแย่ลง ก็เลยกระทบมากที่สุดครับ พอพูดถึงนี้เลยนึกถึงเขาเรียกว่ามันมีทฤษฎีเศรษฐศาสตร์หนึ่งชื่อว่า tunnel effect ครับ หรือว่าเป็นผลกระทบอุโมงค์ นี่คือการเปรียบเปรยนะ คุณเคยขับรถไปแล้วเจออุโมงค์ไหมครับ แล้วจะมีสองเลนเคยเห็นไหมครับ ติดฝั่งคุณ ติดฝั่งเขา ติดแบบนี้เลยนะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งขยับรู้สึกไงครับ มีหวังใช่ไหม เพราะว่าถ้าเขาขยับเดี๋ยวฉันก็จะได้ขยับ เปรียบได้กับเนี่ยการเมืองทั้งหมดเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าการเห็นคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยขยับ เขาหมายถึงคนรวย เขาหมายถึงความเหลื่อมล้ำ ความไม่เท่าเทียม ถ้าเห็นคนรวยขยับ แม้จะเหลื่อมล้ำ แม้จะไม่แฟร์ เขารู้สึกโอเค เพราะเขารู้สึกว่าเดี๋ยวฉันก็จะได้ขยับเหมือนกัน แต่ถ้า คนรวยขยับอย่างเดียว แล้ว คนชั้นกลางที่เหลือไม่ขยับเลย แต่เห็นตลอดเวลาเลยว่านี่มันโกง นี่มันอะไรอย่างนี้หน่อยครับ สุดท้ายจะเปลี่ยนเป็นการประท้วงและความโกลาหล ซึ่งเราเคยเห็นมาแล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นในเนปาล มันไม่ใช่เพิ่งเกิดสั่งสมมานาน การโกงคอร์รัปชัน มีแต่คนรวยได้ดี ชีวิตฉันไม่ไปไหนเลย อย่าคิดว่าเมืองไทยไม่เกิดนะครับ ผมคิดว่าถ้าปัญหาเนี้ยมันยังมีอยู่นะ เราจะไม่ได้แค่มีปัญหาด้านเศรษฐกิจ เราจะมีปัญหาด้านศรัทธาด้วยครับ ผมว่ามีแล้วด้วยซ้ำไปเนาะ เมื่อกี้นี้เนี่ยผมมีแต่เรื่องของความเหลื่อมล้ำใช่ไหมครับ เรื่องของ inequality นะครับ จะบอกว่าในการทำ research ครั้งนี้เนี่ยคือผมไปดูใช่ไหมครับ ผมจะดูหลักๆก็คือเช่นดูบ้าน ดูการศึกษา ข้อมูลที่หาได้นะครับ บ้านเนี่ยราคาหนึ่งล้านห้าถึงสามล้านคือสำหรับคนชั้นกลาง เขาบอกว่าตอนนี้ต่ำสามล้านลงมาเนี่ยยอดขายตกขายไม่ได้เลย แต่ที่ขายได้คือ ยี่สิบล้านขึ้นไป ยังขายได้ดีอยู่ยิ่งเป็นร้อยล้านขึ้นไป ปกติ มาดูเรื่องของการศึกษาบ้างเนาะ โรงเรียนทั่วๆไปเนี่ยอยู่กันไม่ได้เคยได้ยินข่าวใช่ไหมโรงเรียนทั่วไปจะต้องปิดตัวด้วยทั้งไป โรงเรียนอินเตอร์สร้างเพิ่มครับแต่จะบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไปนานมันก็เป็นปัญหา ที่ขนาดใหญ่มากเหมือนกันของประเทศไทยครับเมื่อกี้นี้ทั้งหมดนะครับคือเหตุผลว่าทำไมชนชั้นกลางถึงค่อยๆหายไปจริงๆต้องบอกว่ามันมีอีกนะผมเตรียมมาแต่ว่าเดี๋ยวจะใช้เวลานานเกินไปทั้งหมดที่พูดมาตั้งแต่ข้อแรก จนถึงข้อสุดท้ายมันเป็นดอกเบี้ยทบต้นมันหมายความว่ายิ่งเวลาผ่านไปผ่านไปยิ่งนานมันจะยิ่งแย่ลงครับ part ต่อมาคือแล้วเราจะรอดจากภาวะนี้ได้ยังไง ต้องบอกว่า ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ มันเป็นข้อคิดเห็นของผมนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะคุณต้องเลือกก่อนว่า คุณอยากจะไปชนชั้นไหน ซึ่งหลายคนก็ตอบว่าแน่นอนก็ต้องเลือกไปชนชั้นบนนะพี่โอเคฝากว่างั้นคุณต้องมีสองอย่าง head กับ heart ที่เหมือนชนชั้นบนที่คู่ควรกับการเป็นชนชั้นบนครับ เอา head ก่อนไม่มีใครเป็นชนชั้นบนฟลุกครับคือผมคงไม่แนะนำแบบว่าเนี่ยเอออยากกินกาแฟแพงนะเขียนค่าใช้จ่ายนะนี่คือ ผมมันช่วยคุณไม่เยอะหรอกครับเอาจริงๆนะมันช่วยคุณน้อยมากคนที่เป็นชนชั้นบนจริงๆมีแค่นี้เลยมีรายได้ที่เยอะและฉีกรายจ่าย และซึ่งมันมาจากไม่กี่อย่าง เนาะทำธุรกิจลงทุนหรือเป็น specialist ครับเป็นเช่นเป็นคุณหมอรายได้เยอะๆนะครับถ้าพนักงานประจำก็คือเป็นพนักงานประจำที่ มีเรียกว่า ความสามารถเฉพาะตัวสูงมาก จึงได้เงินที่เยอะใช่ไหมครับถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นชนชั้นบนซึ่งมีน้อย และได้เยอะๆเนี่ย วันนี้คุณต้องให้อาหารสมองก่อน ที่มันคู่ควรกับการเป็นชนชั้นบน วันนี้คุณวันๆดูอะไร ในมือถือเนี่ยถ้าเวลาส่วนมากของคุณคือดูบันเทิงก็ต้องยอมรับว่าคุณก็จะได้ผลลัพธ์ของคนส่วนมากจริงไหมครับ ถ้าวันนี้คุณอยากได้ผลลัพธ์ของคนส่วนน้อยคุณก็ต้องคิดแล้วก็ทำ เหมือนคนส่วนน้อยเช่นเดียวกันเพิ่มความรู้ให้ตัวเองนะครับซึ่งคุณอยู่ในยุคที่ได้เปรียบมากความรู้ดีๆฟรีมีมากมายใช่ไหมครับยุคนี้คือคุณอยากดูอะไรอะอยากเก่งเรื่องไหน เปิด YouTube ดู จริงไหมอยากลงทุนเก่งเหรอ เอาเลยดูไปดูใครก็ดูไปเพิ่มตรงนี้ต่อมาคือ heart คนที่เป็น ชนชั้นบนก็ต้องบอกว่า ใจสู้ อึดกว่าหลายๆคนจริงไหมครับมันไม่มีใครขึ้นตรงนั้นฟลุกแนะนำว่าคุณลองไปดู The Exclusive Talk แล้วคุณจะเห็นเลยว่าหลายๆคนเคยเป็นชนชั้นล่างด้วยซ้ำไป เคลื่อนมาเป็นกลางและเป็นบนได้ยังไงเลือกก่อนเลยนะว่าอนาคตคุณอยากจะเป็นใครที่ผ่านมาเป็นใครไม่สำคัญสำคัญกว่าว่าอนาคตคุณอยากเป็นใคร อยากดูแลตัวเองดีแค่ไหนดูแลคนที่คุณรักดีแค่ไหน เมื่อคุณเลือกแล้วคุณก็แค่ มีสมองแล้วก็มีใจมี head กับ heart ที่คู่ควรกับผลลัพธ์นั้นนะครับและนี่คือ Money Matters ในสัปดาห์นี้ครับถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ก็ช่วยกดไลค์ให้เรากด Super Thanks ให้ทีมงานได้แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ครับแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากพลาดแม้แต่คลิปเดียวเลยนะแนะนำว่ากด subscribe กดกระดิ่งไว้ครับจะได้เจอกันแล้วก็ช่วยเราด้วยเรื่องของอัลกอริทึมมันจะได้ส่งให้คุณทุกสัปดาห์แล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าทุกคน Take care โชคดีครับสวัสดีครับ